ตามหา
อะไร
ดักแด้ทอด
นะดักแด้
ใช่กินที่ตามหาเลย
<laughs> เออ
นี่
เอ้าเฮ้ยเอาอีกแล้วกินแต่ดักแด้ นะ ไม่อ้ำไหนดู ยิ้ม อ่า กินเป็นตัวเลยเหรอ
ใช่ฮะนี่
อร่อยไหม
อร่อย
ดักแด้เนี่ยนะ อ๋ออ้ำ
แดดมาแล้ว
อะไร <laughs>
อืมอร่อย
อะไร
<laughs>
<laughs>
กินน้ำด้วย
เออ ของแซ่บ ไหนดูไหนดูอ้ำไหนดูใกล้ๆได้โอ้ยเจ้าหนอน ดักแด้อ้ำ
เนยชอบตกใจตอนเงินขยับ <laughs>
เหรอ โอเคดักแด้ของแซ่บแซ่บบ่
จ้า แซ่
แซ่บหลาย
บ แซ่บอีหลี
<laughs>